สวัสดีครับทุกคนขอต้อนรับเข้าสู่ช่องกอล์ฟนะครับในวันนี้นะครับผมจะมาแชร์วิธีการหาบาเกตกระเทียมนะครับหรือว่า garlic baguette นะครับหนึ่งในเขาเรียกว่าสูตรอาหารที่ค่อนข้างหายากใช้คำนี้ได้ไหมเพราะว่าผมเชื่อว่าทุกคนที่เล่นเกมนี้น่าจะไม่ค่อยนะครับที่ทำอาหารเมนูใหม่ๆสักเท่าไหร่นะครับถ้าไม่ใช่ใครที่อยากจะเก็บสูตรอาหารให้ครบอะไรแบบนี้นะ
俺の背中にメルジーヌが書いたステッカーが貼ってあったら、
ซึ่งนะครับในวันนี้เนี่ยมันเป็นเควสด้วยนะครับเป็น
剥がしてくれるか？
quest รายวันนะครับชื่อว่านำอาหารกลับมาให้กับ Depierris เนี่ย Depierris สักอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นจิตรกรตรงนี้นะครับตำแหน่ง quest ตรงนี้นะครับของผมวนตรงนี้มาประมาณ 2-3 วันแล้วนะครับอยู่แต่ไอคนนี้นะฮะเดี๋ยวก็โดนใช้นั่นใช้นี่นะฮะซึ่งในวันนี้นะครับจิตรกรคนนี้เขาต้องการ garlic baguette นะครับซึ่งผมไม่มีแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหาจากไหนด้วยนะครับก็ลองไปหาข้อมูลมาจนได้รู้ถึงตำแหน่งร้านค้าที่ขาย garlic baguette หรือว่าบาเกตกระเทียมอันนี้นะครับพร้อมกับ recipe หรือว่าสูตรในการทำนั่นเองนะครับอยู่ที่ไหนมาเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ เริ่มจากนะครับ warp กลับมาที่ตรงเมืองหลักของ Fontaine นะครับตรงนี้เลย ตำแหน่งแรกจะเป็นตำแหน่งที่เอาไว้ซื้อนะครับผมมี garlic baguette อยู่ทั้งหมด2ชิ้นนะครับให้เราได้ซื้อกันไม่ใช่ทางนี้ดิ <laughs> ผิดทาง ขออภัยมันชิน นี่ร้านนี้ มาตรงนี้เข้าไปในร้านเลย จากนั้นก็ตรงไปหาพ่อค้าคนนี้นะครับนี่เลย คุณลูกค้ามีอะไรช่วยหรือเปล่านะครับเมนูมันจะอยู่ล่างๆหน่อยนะครับ จริงๆก็มีสูตรอาหารเยอะเลยนะตรงเนี้ยใครที่สนใจนะก็สามารถซื้อไปลองทำกันได้นะครับ แต่นี่ที่ต้องการนะครับคือ garlic baguette อันนี้นะครับเพิ่มพลังโจมตีให้กับสมาชิกทีมทั้งหมด 81 หน่วยนะครับเป็นเวลา 300 วิก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าจะเยอะหรือน้อยนะครับเพราะมันเป็นพลังโจมตีแฟลตนะครับแต่ว่านะเพื่อ quest นะครับมี 2 ชิ้นนะครับโอเคซื้อมาแล้ว ซึ่งเอาจริงๆแล้วเราซื้อแค่นี้แล้วก็ไปส่ง quest ได้เลยนะครับและสำหรับใครนะครับที่อยากได้สูตรอาหารหรือว่า recipe ของ garlic baguette อันนี้เดี๋ยวผมจะพาไปซื้อนะครับตำแหน่งนะครับจะอยู่ตรงนี้เลยนะครับร้านตรงนี้นะนี่ตรงนี้ NPC ที่ขายชื่อว่าลุยส์นะครับนี่ตรงนี้เลย ขายที่ร้านนี้นะครับเจ้าของร้านของว่างนะ โอเคมีเมนูไหมนะครับ เลื่อนมาสักหน่อยนะนี่นะครับอันนี้เลย garlic baguette นะฮะ โอเคพอเราได้สูตรอาหารมาแล้วนะครับเดี๋ยวเราไปลองทำกันดีกว่านะ มาตรงนี้เลยนะครับอันนี้จะเป็นเตาที่ผมรู้สึกว่าใกล้ที่สุดแล้วนะครับในเมือง Fontaine นะสูตรอาหารเราสามารถกดใช้งานได้นะครับในตัวก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนี่ตรงนี้สามารถกดใช้ได้นะครับหรือจะมาใช้ตรงนี้ก็ได้นะครับกดตรงนี้ก็ได้เหมือนกัน garlic baguette เดี๋ยวนะผมหาก่อน โอ้มันลายตาซะเหลือเกินอะ ต้องมองหาที่เป็นขนมปังอะขนมปังขนมปัง ขนมปังอยู่ไหนฮะ ถ้าตาอ๋อนี่ไงเจอแล้วนะฮะส่วนผสมนะครับใช้แป้ง4โอ้โหแป้งใช้เยอะเหมือนกันนะแล้วก็เนยนะครับ แล้วกระเทียมอยู่ไหนฮะ <laughs> เดี๋ยวใช้แป้งกับเนยแค่นั้นเหรอ ก็แปลก แต่ก็ถือว่าโอเค อ๋อ ตอนนี้ยังไม่มีตัวละครที่ได้แบบว่าอาหารพิเศษนะครับ ตอนนี้สามารถใช้เซียงหลิงได้นะ เซียงหลิงเราเป็นเชฟมือโปรอยู่แล้วนะฮะ เอาละอันสุดท้ายแล้วนะฮะ ตีปังเรียบร้อย จากนี้ก็จะปลดล็อกการทำอาหารแบบอัตโนมัติแล้วนะครับ อย่างที่บอกนะครับ ใครสนใจนะครับ สูตร Garlic Baguette นี้สามารถมาซื้อได้เลยนะครับ แล้วก็เป็นอาหารระดับ 2 ดาวนะ โอเค ไปส่งเควสดีกว่านะฮะ แหม จริงๆ ไอ้คนนี้เนี่ยหลายรอบแล้วนะฮะ <laughs> ตอนนี้เราไปทำตั้งหลายอย่างอ่ะ ผมก็พยายามที่จะเลี่ยงนะครับ โดยการที่เวลาที่มีเควสไอ้คนนี้ทีไรอ่ะ ก็ชอบไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ เพราะว่าด้วยระบบใหม่ของเควสใช่ไหม แต่มันทุกวันนี้ก็ไม่เหลืออะไรทำแล้ว <laughs> ก็ต้องวนกลับมาทำเควสไอ้หมอนี่ ไอ้หมอนี่ เห็นปะ เอ้ากดผิดอีก ไอ้หมอนี่ <laughs> ไม่อยากกินน่ะขนมปังกระเทียมอ่ะ อิ่มท้อง น่าจะอิ่มแหละ คราวหน้าจะพกคุกกี้ใส่ในกระเป๋าด้วยดีกว่า จริง ควรพกมาด้วยเลย อย่ามันลำบากชาวบ้านเขาเลย <laughs> ไอ้หมอนี่ ดูนู่นเก็บของหายไปด้วยนะ โอเค วันนี้ก็น่าจะประมาณนี้นะครับ หากคุณชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะ เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่ในคลิปถัดไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็ take care ดูแลสุขภาพด้วยนะครับ ไปละ บ๊ายบาย